ดูงานที่เทศบาลของเรานะคะ วันนี้ในโอกาสที่ท่านมาถึงจันทนิมิตแล้วก็อยากจะให้รู้จักกับจันทนิมิตมากยิ่งขึ้นนะคะพร้อมด้วยเทศบาลเมืองจันทนิมิตกันก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ
ชมวิดีทัศน์แนะนำโครงการ
และท่านเลขานะคะ ท่านสุภิรักษ์โกษาคารค่ะ และในส่วนของหัวหน้าส่วนการงานนะคะ วันนี้นำโดยนะคะ ท่านรองปลัดเทศบาล ท่านอังสนารักความสุขค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตกล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้กราบเรียนเชิญค่ะ
คณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการ และผู้ศึกษาดูงานท่านเทศบาลมากันพร้อมเพรียงใส่เสื้อเป็นชุดมาเลยนะครับ มาดูงานเกี่ยวกับ เรื่องขยะ
เป็นเกี่ยวชุมชนนะครับปัญหาอุปสรรคคือความร่วมมือในชุมชนนี้ ใช้ได้ครับที่นี่ครับ คือชาวบ้านคืออะไรความร่วมมือดีครับ
ที่จะจัดเก็บแล้วก็ รายได้ที่จะกลับคืนมาสู่
ท่านเลขาท่านนายก ท่านหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมือง
จันทึกครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัววงครับ
จันทนิมิตทุกท่าน นะครับเป็นนายกหญิงแห่งเมืองย่าโมนายก คนที่หนึ่งนะครับ
ท่านรอง ครับท่านเลขาท่านที่ปรึกษาท่านนายกครับท่านสำเริงกินไทยสงฆ์ครับ
นะครับท่านต่อมาครับท่านรองประธานสภาครับท่าน สินสมุทรสุขหนาครับ
เมืองจันทนิมิตท่านคณะผู้บริหารท่านหัวหน้าฝ่ายทุกท่านนะคะ ค่ะดิฉันนางรัตดาพรโคจันทึกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองบัววงนะคะซึ่ง เทศบาลของเรานะคะอยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมานะคะ125 กิโลหวังว่าท่านคงจะรู้จักนะคะ ค่ะของเราเป็นพื้นที่ค่ะ 8.25 ตารางกิโลเมตรเดิมเป็นพื้นที่ที่ในการก่อสร้างก็คือ2 ไร่ค่ะแล้วในส่วนของตลาดก็ไม่มีตลาดเป็นของ
จันทนิมิตนะคะ
ถือว่าเป็นตลาดเล็ก
ได้รับเกียรติจากท่านรองแล้วก็ท่านเลขารับมอบนะคะ
หลาย